สำหรับการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจนั้นนะครับ เจ้าของรถจะเลือกทำประกันภัยหรือไม่ก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของผู้เป็นเจ้าของรถยนต์ว่า จะเห็นถึงความจำเป็นหรือความคุ้มค่าของการประกันภัยหรือไม่ ประเภทหนึ่ง การประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่งจะให้ความคุ้มครองสูงสุดดังนี้ครับ 1. จะให้ความคุ้มครองการบาดเจ็บและเสียชีวิตของบุคคลภายนอก อันได้แก่ ผู้ขับขี่และผู้โดยสารในรถคู่กรณี รวมถึงผู้โดยสารในรถคันที่เอาประกันภัย แต่จะยกเว้นผู้ขับขี่ที่ต้องรับผิดชอบตามกฎหมาย คู่สมรส บิดา มารดา บุตร และลูกจ้างในทางการที่จ้างของผู้ขับขี่รถยนต์คันที่ทำประกันภัย ซึ่งต้องรับผิดตามกฎหมาย 2. จะให้ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกที่ได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุซึ่งเกิดจากรถยนต์คันเอาประกันภัยนะครับ หมายถึง ความเสียหายหรือบุบสลายของรถคู่กรณี และทรัพย์สินของบุคคลอื่น เช่น ร้านค้าที่ตั้งอยู่ริมถนนเป็นต้น ยกเว้นทรัพย์สินที่ผู้เอาประกันภัย ผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายต้องรับผิดตามกฎหมาย คู่สมรส บิดา มารดา บุตร และลูกจ้างในทางการที่จ้างของผู้เอาประกันภัย เครื่องชั่ง สะพานรถ สะพานรถไฟ ถนน ทางวิ่ง ทางเดิน สนาม หรือสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่อยู่ใต้สิ่งดังกล่าว อันเกิดจากการสั่นสะเทือน หรือจากน้ำหนักรถยนต์ หรือน้ำหนักบรรทุกของรถยนต์ ทรัพย์สินที่บรรทุกอยู่ในหรือกำลังยกขึ้น หรือกำลังยกลงจากรถยนต์ ผู้ประกันภัยนะครับ จะต้องรับผิดชอบเองต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้ง ดังนี้ครับ 2,000 บาทแรกของความเสียหายต่อทรัพย์สิน ในกรณีที่ใช้รถยนต์ในเวลาที่เกิดอุบัติเหตุ นอกเหนือจากที่ระบุไว้ในตาราง ตามจำนวนเงินส่วนแรกของความเสียหาย ดังระบุไว้ในตาราง 2,000 บาทแรกของความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ในกรณีเป็นการประกันภัยประเภทระบุชื่อผู้ขับขี่ หากความเสียหายนั้นเป็นความรับผิดชอบของผู้ขับขี่รถยนต์คันเอาประกันภัย ซึ่งไม่ใช่ผู้ขับขี่ที่ระบุชื่อในกรมธรรม์ประกันภัยครับ 3. จะให้ความคุ้มครองความเสียหายของตัวรถคันที่ทำประกันภัย ได้แก่ ความเสียหายหรือบุบสลายของรถคันที่เอาประกันภัย ซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นความประมาทของผู้ขับขี่ของรถคันเอาประกันภัยหรือไม่ ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดชอบเองต่ออุบัติเหตุแต่ละครั้งดังนี้ครับ 2,000 บาทแรกของความเสียหายอันเกิดจากการชน ในกรณีผู้เอาประกันภัยไม่สามารถแจ้งให้บริษัททราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้ ตามจำนวนเงินส่วนแรกของความเสียหายดังระบุไว้ในตาราง 6,000 บาทแรกของความเสียหายต่อรถยนต์ที่เกิดจากการชน การคว่ำ ในกรณีเป็นการประกันภัยประเภทระบุชื่อผู้ขับขี่ หากผู้ขับขี่รถยนต์คันเอาประกันภัยในขณะเกิดอุบัติเหตุมิใช่ผู้ขับขี่ที่ระบุในกรมธรรม์ประกันภัยครับ 4. จะให้ความคุ้มครองรถสูญหาย ไฟไหม้ เป็นการให้ความคุ้มครองการสูญหายของรถทั้งคัน รวมถึงการสูญหายของอุปกรณ์ที่ติดประจำอยู่กับตัวรถด้วย สำหรับความคุ้มครองไฟไหม้นั้น ให้ความคุ้มครองรวมถึงสาเหตุโดยตรง และโดยอ้อมของไฟไหม้รถทุกกรณีครับ ในเรื่องความคุ้มครองนั้นนะครับ จะเห็นได้ว่าความคุ้มครองในการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจ มีทั้งสิ้น 4 ประเภท 3 หมวดความคุ้มครอง โดยแยกเป็น 1. ให้ความคุ้มครองชีวิต ร่างกาย อนามัย และความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก มาถึงหมวดความคุ้มครองในหมวดสุดท้ายนะครับ คือ 3. หมวดความคุ้มครองรถยนต์สูญหายหรือไฟไหม้ จะให้ความคุ้มครองรวมถึงอุปกรณ์เครื่องตกแต่ง หรือสิ่งติดประจำอยู่กับตัวรถยนต์ที่เกิดความเสียหายจากไฟไหม้ การสูญหายนั้นนะครับ จะคุ้มครองเฉพาะเป็นความผิดทางอาญาฐานลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ หรือยักยอกทรัพย์เท่านั้น เพื่อความเข้าใจนะครับ เรามาดูสรุปจากตารางในหน้าถัดไปกันเลยครับ การประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภทหนึ่ง จะให้ความคุ้มครองครบทั้ง 4 รายการ ได้แก่ ความคุ้มครองความเสียหายต่อชีวิตของบุคคลภายนอก ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ความคุ้มครองความเสียหายของตัวรถคันที่ทำประกันภัย และความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ครับ การประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภท 2 จะให้ความคุ้มครองรายการที่ 1 2 และ 4 ได้แก่ ความคุ้มครองความเสียหายต่อชีวิตของบุคคลภายนอก ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอก และความคุ้มครองรถยนต์สูญหายไฟไหม้ ส่วนการประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภท 3 จะให้ความคุ้มครองรายการที่ 1 และ 2 เท่านั้น ได้แก่ ความคุ้มครองความเสียหายต่อชีวิตของบุคคลภายนอก และความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกครับ การประกันภัยรถยนต์ภาคสมัครใจประเภท 4 จะให้ความคุ้มครองเฉพาะรายการที่ 2 ได้แก่ ความคุ้มครองความเสียหายต่อทรัพย์สินของบุคคลภายนอกครับ หมวดเงื่อนไขทั่วไป การลดเบี้ยประกันภัยประวัติดี ประกอบด้วย 2 กรณีด้วยกัน คือ 1. กรณีที่ผู้ประกันภัยมีรถทำประกันภัยไว้กับบริษัทประกันภัยน้อยกว่า 3 คัน หรือและกรณีมีรถยนต์คันเอาประกันภัยตั้งแต่ 3 คันขึ้นไปนะครับ สำหรับหลักสูตรนี้จะกล่าวเฉพาะกรณีผู้เอาประกันภัยมีรถยนต์เอาประกันภัยไว้กับบริษัทน้อยกว่า 3 คัน
บริษัทจะลดเบี้ยประกันภัยสำหรับรถยนต์คันที่ไม่มีการเรียกร้องค่าเสียหายต่อบริษัท ดังนี้
บริษัทจะลดเบี้ยประกันภัยให้ต่อเมื่อผู้เอาประกันภัยได้ต่ออายุการประกันภัยกับบริษัท โดยในการต่ออายุปีแรกนะครับ ลดเบี้ยประกันภัย 20% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุ 2 ปีติดต่อกัน ลดเบี้ยประกันภัย 30% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุ 3 ปีติดต่อกัน ลดเบี้ยประกันภัย 40% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุ 4 ปีติดต่อกันขึ้นไปนะครับ ลดเบี้ยประกันภัย 50% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุครับ ผู้เอาประกันภัยที่ได้รับส่วนลดประวัติดี อาจได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยน้อยลงจากเดิม ในกรณีดังต่อไปนี้ครับ 1. หากระหว่างปีกรมธรรม์มีการเรียกร้องค่าสินไหม โดยเกิดจากความประมาทของรถยนต์คันเอาประกันภัย หรือผู้เอาประกันภัยไม่สามารถแจ้งให้ทราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้นะครับ ผู้เอาประกันภัยจะได้รับส่วนลดเบี้ยประกันภัยต่ำลงไป1ขั้นจากลำดับเดิม 2. หากมีการเรียกร้องในลักษณะเดียวกันกับข้อแรก ตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป รวมกันเป็นเงินเกิน 200% ของเบี้ยประกันภัยนะครับ ผู้เอาประกันภัยจะได้รับส่วนลดต่ำลง2ลำดับขั้นจากเดิม แต่ไม่เกินอัตราปกติ 2. การเพิ่มเบี้ยประกันภัยประวัติไม่ดี หากมีการเรียกร้องค่าเสียหายระหว่างปีกรมธรรม์โดยรถยนต์คันที่เอาประกันภัย เป็นฝ่ายประมาท หรือไม่สามารถแจ้งให้บริษัททราบถึงคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้ อย่างน้อยตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป รวมกันเป็นเงินเกิน 200% ของเบี้ยประกันภัยนะครับ บริษัทจะเพิ่มเบี้ยประกันภัยเป็นขั้นๆ ดังนี้ การเพิ่มเบี้ยประกันภัยประวัติไม่ดี โดยในการต่ออายุปีแรก เพิ่มเบี้ยประกันภัย 20% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุ 2 ปีติดต่อกัน เพิ่มเบี้ยประกันภัย 30% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุ 3 ปีติดต่อกัน เพิ่มเบี้ยประกันภัย 40% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุ และ 4 ปีติดต่อกันขึ้นไปนะครับ เพิ่มเบี้ยประกันภัย 50% ของเบี้ยประกันภัยปีที่ต่ออายุครับ 3. การโอนรถยนต์ เมื่อผู้เอาประกันภัยได้โอนรถยนต์ให้แก่บุคคลอื่น ให้ถือว่าผู้รับโอนเป็นผู้เอาประกันภัยตามกรมธรรม์ประกันภัยนี้นะครับ และบริษัทต้องรับผิดชอบตามกรมธรรม์ประกันภัยต่อไป ตลอดอายุกรมธรรม์ประกันภัยที่ยังเหลืออยู่ครับ ในกรณีที่ทำประกันภัยประเภทระบุชื่อผู้ขับขี่ ผู้เอาประกันภัยต้องแจ้งให้บริษัทประกันภัยทราบ เพื่อจะได้มีการปรับปรุงอัตราเบี้ยประกันภัย ตามสภาพความเสี่ยงภัยที่เปลี่ยนแปลง